สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราอยู่ที่ช่องให้ความรู้กระบองเพชร by MM-CACTUS นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมดอกกระบองเพชรนะครับเมื่อเราผสมเกสรแล้วจะกลายเป็นอย่างไรเนาะก็จะกลายเป็นฝักจากฝักแล้วเราเอาไปทำยังไงต่อนะครับถึงจะได้เป็นเมล็ดเนาะวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรือนไม้กราฟนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเดินชมก่อนนะครับชมดอก นี่นะครับดอกสวยๆนะครับกำลังบานกันเลย ถ้าดอกบานอย่างเงี้ยเราต้องผสมเกสรนะครับเนี่ย ส่วนดอกแบบนี้นะครับเนี่ย ที่ตุ่มๆนะครับรออีกสักไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับหรืออาจจะ1อาทิตย์เนาะเดี๋ยวเขาก็บานนะครับบานเป็นดอกแบบนี้แล้วเราก็ผสมเกสรนะครับก็จะกลายเป็น นี่แบบนี้นะครับ นี่ดอกเหี่ยวแล้วก็จะเป็นฝักตุ่มๆแบบนี้นะครับ ถ้าแบบไม่ติดมีถ้าเกิดเราผสมไม่ติดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมให้ชม ถ้าผสมไม่ติดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แห้งเหี่ยวหลุดนะครับ เมื่อผสมติดแล้วนะครับก็จะกลายเป็นฝักนะครับ แล้วก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะเนี่ย เล็กแล้วก็ใหญ่เนี่ยแล้วก็อ้วนเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นสีแดงแบบเข้มๆมีไหม <laughs> ไม่มีนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็จะแตกนะครับเนี่ยจะแตก พอแตกถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะเหี่ยวนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เริ่มเหี่ยวเดี๋ยวผมเด็ดให้ดู อ้าว เมล็ดหายไปแล้วนะครับ มดขโมยไปหมดแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับฝักแบบนี้ เกิดเราเก็บช้าเนาะมดก็จะขโมยไปนะครับ แล้วเราก็จะเหลือแค่ฝักอย่างเมื่อกี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องทิ้งเดียวเราต้องเก็บให้ทันมดด้วยนะครับ บางทีเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าบางทีเราไม่ต้องรอให้เขาแตกอย่างนี้เลยนะครับแค่เป็นสีเนี่ยสีแบบแดงๆชมพูชมพูเก็บเลยนะครับเก็บเลยไม่ต้องรอนะครับ ถ้ารอก็อาจจะแตกแล้วมดก็มาขโมยหมดนะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณแบบนี้เนาะเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมก่อนชมดอก นี่นะครับเพียบเลยเนาะทุกต้นมีดอกทุกต้นครับสังเกตดูต้นนี้มีต้นนี้มีต้นนี้มีต้นนี้ก็มีนะครับต้นนี้ก็มีต้นนี้ก็มีต้นนี้ก็มีต้นนี้ไม่มี มาเบิลออกดอกยากนะครับธรรมชาติอันนี้มีแล้วก็มีดอกมีดอก ดอกเพียบทุกต้นเลยนะครับ นี่สุกเยอะ ผมเด็ดให้ดู นี่นะครับ อันนี้คือพิงเพลินวางไว้นี่กันนี่นะครับพิงเพลิน ปั๊บปั๊บมาทางนี้นะครับมาทางนี้ ทางนี้คือเพิงสุยาอันนี้ด่างไม่ครบนะครับ เนี่ยถ้าฝั่งเนี้ยภูด่างไม่มีเราเด็ดทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับเอาดอกออกไปเลยเอาไว้ตรงแค่ที่มีด่างนะครับถึงจะดีเนาะ ถ้าภูไหนไม่ด่างแล้วเราไปผสมมันก็จะไม่ได้ด่างนะครับ ต้องเป็นเฉพาะที่ภูด่างด้วยนะครับ เนี่ยยิ่งถ้าด่างครบๆเนี่ยเป็นข้อดีเลยนะครับเนี่ยด่างครบๆเนี่ย ไม่ว่าดอกจะออกภูไหนหน่อหรือว่าหน่อจะออกภูไหนก็ด่างนะครับก็คือด่าง แต่ถ้ามีข้อเสียแบบด่างเยอะเกินนะอย่างนี้ ด่างครึ่งหัวเนาะ หน่อเขาเนี่ยครึ่งเนี้ยดีส่วนครึ่งที่เป็นแบบสีๆเนี่ยหรือว่าดอกที่อยู่ฝั่งเนี้ยสีไม่ดีเอาออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวทิ้งไปเลย นะครับ ไม่ดีนะครับ นี่ฝักสุกนะครับ สยามไวโอเลต นี่ชมพูวราชนะครับเนี่ย สีสวยมากนะครับ โอเคนะครับผมก็พามาชมดอก ฝั่งนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมให้ดูไม้เมล็ดบ้างให้ดูไม้เมล็ดบ้าง ชมไม้เมล็ดกันดีกว่า นี่นะครับ ดอกเพียบเลยนะครับ นี่อย่างต้นนี้นะครับ สังเกตเกสรฝักเขาจะเป็นด่างเนาะจะดีเลยนะครับก็คือฝักยิ่งฝักด่างยิ่งเพาะเมล็ดได้ลูกด่างดีนะครับ นี่เป็น LB นะครับ นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูกันดีกว่านะครับ นี่ฝักด่างนะครับ อย่างนี้ก็ฝักไม่ค่อยด่างอาจจะได้ลูกด่างไม่ค่อยดีแต่มันก็ออก เหมือนจะออกด่างอยู่นิดๆนะครับเนี่ยสังเกตดีๆ นี่ไดโนเสาร์ด่างติดฝักนะครับ อันนี้ฝักสุกแล้วนะครับ ฝักแตกเดี๋ยวมดจะมาขโมยเมล็ดนะครับถ้าไม่รีบเก็บนะครับ อันนี้ออกฟุคุริวนะครับนี่ ออกดอกเพียบเลยเนาะ อันนี้ สีสว่างนะครับสีสว่าง ฝักด่างนะครับอันนี้ฝักด่าง โซนนี้เป็นไร้หนามนะครับไร้หนามไม้เมล็ด ผมเอาผสมกับด่างไว้นะครับ ว่าจะทำให้ออกเป็นไร้หนามด่าง แต่ก็ออกดอกยังน้อยอยู่ เนี่ยได้ไม่กี่ฝักเองนะครับเนี่ย ไร้หนามแต่ออกหนามนะครับบางตัวก็เป็นไร้หนาม 100% บางตัวก็เพิ่งมาออกหนามที่หลังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เราล้างเมล็ดดีกว่าว่า จะเป็นยังไงมีเมล็ดเยอะแค่ไหนแล้วเราจะล้างยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ต่อมานะครับผมจะพาทุกท่านมาชมการล้างเมล็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีเมล็ดอะไรบ้างในทับทิมสยามนะครับ นี้ลัคกี้นะครับอันนี้ KT10 นะครับ อันนี้ ไร้หนามนะครับ ตัวนี้ LB Kit นะครับ ตัวนี้ Go Cow นะครับ ตัวนี้สยามไวโอเลตนะครับนี่ ตัวนี้ ออเรนจินะครับ ตัวนี้ซีเปียเอนะครับ ตัวนี้อะไรเอ่ย พิงเพลินนะครับ ตัวนี้ ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ด ตัวนี้ ออโลล่านะครับ ตัวนี้ไดโนเสาร์นะครับทีเล็กทีลักอันนี้ผมเก็บมาผสมกันนะครับไดโนเสาร์อันนี้ด่าง ไม่มีชื่อนะครับด่างมิกนะครับ อันนี้โนวานะครับส่วนตัวนี้ อะไรเอ่ยเสือทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ด่างนะครับเหมือนกันเลย เดี๋ยวใส่รวมกันก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขอดูอันนี้ก่อนนี่ อันนี้ยังเยอะเลยโนวานะครับ ดูฝักแต่ละฝัก ตุ่มๆทั้งนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะล้างให้ชมนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ เบานะครับ อย่างที่สอง ต้องมี แปรงสีฟันนะครับสำหรับ ขัดเนี่ยขัดตัวนี้ ขัดเขาเรียกว่าอะไรนะกระชอน
ขัดคราบที่มันเป็นที่ล้างเมล็ดนี่
เนี่ยขัดคราบนะครับบางทีมันเราล้างเก่าๆไว้นะครับจะมีคราบเมือกแห้งๆนะครับทำให้ตันนะครับเราขัดออกนิดหน่อย นี่นะครับ
หรืออาจจะมีเมล็ดเก่าหลงเหลือมันจะได้ไม่ปนกัน
นี่พอเราขัดออกเรียบร้อย กระชอนก็จะระบายน้ำดีนะครับทำให้ล้างง่ายขึ้นเนาะถ้าระบายน้ำยากล้างยากเนาะน้ำเขาจะตันและจะท่วมเยอะเกินนะครับ ต่อมาเราเอาเมล็ดมาเตรียมนะครับ เราก็บีบนะครับ นี่เราก็จะได้เมล็ดหล่นลงมาที่กระชอนแล้วเราก็ถูถูตามเปลือกนิดหน่อยนะครับถูตามเปลือกนิดหน่อย ให้เมล็ดที่หลงเหลืออยู่เม็ด2เม็ดได้หลุดออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
ก่อนล้างต้องเช็คน้ำด้วยว่าร้อนหรือเปล่า
นี่นะครับ แล้วก็ถูเมือกเมือกออกนะครับ ก็จะได้เป็นเมล็ดนะครับ เหมือนเมล็ดอะไรสักอย่างเล็กๆนะครับนี่ประมาณนี้นะ ก็คือเมล็ดแคคตัสนั่นเองนะครับอันนี้คือเมล็ดของซีเปีย A นะครับซีเปียโคน A นั่นเองนะครับ เราถูถูถู
หมดแรงนิดนึง
เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มน้ำอีกนิดนึงแล้วก็ถูเอาเมือกออกนะครับ แต่จริงๆก็อาจจะออกหมดไม่หมดก็ไม่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยวตอนมันแห้งเราก็เป่าออกที
เดี๋ยว เราตากนะตากลมนะครับไม่ใช่ตากแดดเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วเขาก็จะแห้งนะครับ
แห้งแล้วก็ถูๆเมล็ดเก็บก็เอา
โอเคเสร็จนะครับอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกสัก 2-3 อันเนาะ ต่อมาเป็นไม้เมล็ดด่างเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ชมกันนะครับ ถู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 นะครับ ถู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 นะครับขัดขัดถูถูเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เอาเมล็ดมา แล้วก็บีบนะครับบีบ แต่บางอันก็จะบีบยากนะบางทีฝักไม่แตกนะครับฝักเข้ามาแบบตมๆเลยนะครับยังไม่แตก
ใช่
อันไหนแตกแล้วจะบีบง่ายเนาะเปลือกเขาบางด้วยแต่อันไหนที่แบบตมๆเปลือกจะหนาบีบยากนะครับอาจจะต้องใช้เล็บเจาะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ น้ำเขาจะเยอะเกินเนาะบางที เราก็ต้องเอาออกจาก ก๊อกก่อนนะครับถูแล้วน้ำเขาจะค่อยๆซึมลงล่างเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมล็ดด่างนะครับ
น้ำเออ
ได้อยู่ ถ้าคำนวณประมาณกี่เมล็ดครับ
ฮะคำเดียวเป็นเมล็ดเลยล่ะ
ประมาณ 1,000 เมล็ดเนาะ
พันกว่าแหละ
ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ
เยอะมาก
มาดูอันต่อไปเป็นออเรนจินะครับเดี๋ยวเรามาล้างออเรนจิให้ชม เหมือนเดิมเลยนะครับ ขัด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 ถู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 ขัดขัดนะครับ นี่ครับอันนี้ฝักไม่แตกเราใช้เล็บจิกเข้าไปนะครับ เราก็ถูตามเปลือกนะครับ เมล็ดที่หลงเหลือจะได้หลุดออกมานะครับ นี่อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝักเดียว
เอาเยื่อออก
โอเคนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมล้างต่อก่อนเดี๋ยวผมถ่ายตอนเสร็จแล้วให้ชมนะครับว่าเราจะได้เมล็ดเยอะแค่ไหนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็ล้างเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เมล็ดเพียบเลยนะครับ Pink Pearl นะครับนี่ Pink Diamond นะครับ Sepia B นะครับเดี๋ยวมีจำหน่ายแล้วนะครับเตรียมเลยนะครับใน Shopee ลาซาด้านะของหมดตอนนี้เก็บมาเพิ่มแล้วนี่ Pink Shadow นะครับ Sepia A นะครับ ไต้หวัน Orange นะครับเสือทองมีมาเพียบๆนะครับ โอ้โนวาโอ้โนวาเป็นพันเป็นหมื่นเมล็ดเลยนะครับได้เยอะเลย ป๊อกกี้ LB คิดเตรียมรอเลยเดี๋ยวแห้งเมื่อไหร่ขายเลยนะครับไม่รอแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมเมล็ดที่เรา ล้างไปเมื่อวันก่อนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเมล็ด SOS Sun of Sepia นะครับ ผมให้ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหม นี่นะครับอันนี้คือเมล็ดของ SOS นะครับ นี่เราก็ผึ่งเขาเรียกว่า ผึ่งไว้ในที่ที่สว่าง แต่ไม่มีแสงแดดนะครับ นี่เนาะไม่มีแสงแดดเป็นที่ที่สว่างเนาะ ห้ามเอาไปตากแดดนะครับเมล็ด ให้ผึ่งไว้ตามแบบในโรงเรือนง่ายของผมไว้ในโรงเรือนนะครับเนี่ย ผึ่งเมล็ดนะครับทิ้งไว้ประมาณตอนเย็นก็น่าจะแห้งแล้วนะตอนเย็นน่าจะแห้งแล้วพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวน้ำเขากำลังซึมออกนะครับเนี่ย เย็นนี้น่าจะแห้งนะครับถ้ายังไม่แห้งก็ไม่เป็นไรเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับ ก็ประมาณพรุ่งนี้อีกวันนึงจะแห้งสนิทเลยนะครับแล้วเราก็เก็บนะครับเข้ากระปุกได้เลยเนาะผมก็จะมีกระปุกใส่นะครับ นี่นะครับกระปุกใส่เมล็ด ประมาณนี้นะครับ เก็บใส่กระปุกนะครับทีนี้ ก็เตรียมแบ่งจำหน่ายหรือว่าเอาไปเพาะนะครับก็แล้วแต่เรานะครับ โอเคท่านใด อยากซื้อเมล็ดของสวนเรานะครับสามารถซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะครับหรือทาง Facebook กัปตันก็ได้เนาะหรือทาง Facebook ทางทีม Facebook ทีมงานก็ได้เนาะ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ที่ Shopee ก็มีขายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเมล็ดแคคตัสนะครับ ที่เราเพิ่งล้างมาก็ขายตลอด 24 ชั่วโมง สั่งมาเดี๋ยวผมตากแห้งปุ๊บเดี๋ยวผมก็จัดส่งให้เลยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเรื่องอะไรทำได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ชมนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ วันนี้ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะครับ มีแคคตัสสวยๆมากมายนะครับ เข้าไปช็อปได้เลย Shopee ลาซาด้านะครับ มีโค้ดส่วนลดให้มากมายนะครับ แล้วก็โค้ดส่งฟรีมีเยอะแยะเลยนะครับ ลองเข้าไปชมดูนะครับ แต่ Shopee เหมือนจะไม่ค่อยได้ส่งฟรีเท่าไหร่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่โค้ดลดราคาเยอะนะครับใน Shopee สินค้าเยอะนะครับ มีเป็นร้อยๆชนิดร้อยๆรายการเลย วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ